โอ้ไม่นะ นี่ฉัน จะโดนคัดเลือกเข้าไปในวังหลังนั้นเหรอเนี่ย ไม่เอา ฉันไม่อยากเข้าวังหลัง เอ๊ะ แต่ถ้าเกิดเข้าวังหลังในยุคนี้ มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยไม่ใช่เหรอ ถึงจะต้อง แข่งแย่งชิงดีกันน่ะ <laughs> โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฮ่องเต้หญิงฟ้าลิขิตครับผม เป็นละครโต้ตอบแนวภาพยนตร์นะ จะเป็นไงก็ไปดูเลยครับ เราจะเอาชีวิตรอดจาก ฮ่องเต้ไม่ใช่สิ เราจะเอาชีวิตรอดจากวังหลังแห่งนี้ไปได้หรือไม่ ไปกันครับ มา เอาละ เรามาเริ่มเข้าสู่วังหลวงกันดีกว่า <coughs> ละครโต้ตอบแบบสมจริง ท่านจะมีชีวิตรอดในวังได้นานแค่ไหน มีแรงบันดาลใจจากบูเช็คเทียนฮ่องเต้หญิงแดนมาก่อน ทางเลือกท่านจะกำหนดชะตาของทุกคน เล่นให้จบเกมเพื่อรับภาพรวมอุปนิสัยของท่าน ผิวไหว ตะการตาอะไรเช่นนี้กัมพิกเจอร์ภูมิใจเสนอฮ่องเต้หญิงฟ้าลิขิตเสนอต่อวังหลังแห่งการกลืนกิน
宫殿可真好看。
โอ้โห สวย โอ้ รับตัวตนของท่าน อู่ย่วนเจ้า นางสนมระดับ5ใช้เหลิน อ๋อ นี่คือตัวตนของเราละที่ต้องเล่น โอเค รับเรื่องเลย ไป
在你14 岁的这一年，
เมื่ออายุได้ 14 ปี
你受姨母杨淑妃引荐，
ข้าเข้าวังโดยคำแนะนำจากท่านป้าและกลายเป็นชายเหลิน
入宫成了李世民的才人。踏入宫中的那一刻，
วินาทีที่ข้าก้าวขาเข้าวังตำนานของข้าในสายตาชาวโลก
你在世人眼里荣耀的一生，便已拉开了序。
ได้เริ่มขึ้นแล้ว
嗯，
สะกิดสะกิด
你是
พี่
元照姐姐吗？
ท่านพี่หยวนเจ้า ฮะ ส่วนเจ้า
你是刘希？
หลิวซี
希儿，
เซียวเอ๋อ
姐姐还记得希儿，太好了。
ท่านพี่ยังจำได้ดีจังเลยหลิวซีเพื่อนเก่าของอูเย่าหลังจากท่านพ่อออกจากบ้านเกิด
父亲调离利州后，我们两家便再也没有见过了。
กูเราก็ขาดการติดต่อกันไม่คิดเลยว่าข้าจะได้พบเจ้าที่นี่
没想到在这能见到你。
ที่จริงแล้ว
其实，希儿的父亲
ท่านพ่อของข้า
早就不在了，
จากไปนานแล้ว
这里最亲近的
ที่นี่ท่านพี่เป็นคนที่ข้าสนิทใจมากที่สุด
只有姐姐了。哦，对了，
อ๋อ
这个是我入宫前娘亲给我的，
นี่ ท่านแม่มอบให้ข้าก่อนที่ข้าจะเข้าวัง
就作为见面礼赠给姐姐了。
รับไว้เป็นของขวัญเถอะนะ ฮะ
入宫后，我们要互相照拂才是。
อยู่ในวังเราต้องช่วยเหลือกันนะพี่
我替姐姐带上。
ให้ข้าใส่ให้นะ
哎，不行不行，
เดี๋ยวสิ
你娘亲送你的，我怎么能收呢？
แม่มอบสิ่งนี้ให้กับเจ้า ข้ารับมันไม่ได้
姐姐就收下吧，
ท่านพี่รับไว้เถอะนะ
这太贵重了。
สิ่งล้ำค่าเกินไป
没事的，姐姐。
ไม่เป็นไรหรอก
不行不行。
กุยเฟยเสด็จฮะ หลิวซีทำไมทำหน้าตกใจอะไรขนาดวะ เอาแล้วไงล่ะ โอ้ยอลังการกุ้ยเฟย ตู้ลั่วนางกำนันของกุ้ยเฟย หลินซินองครักษ์หญิงของกุ้ยเฟย
见过贵妃。
เอาไว้บังคมค่ะกุ้ยเฟยโลดเกี้ยว อุ้ยเฮ้ยมีน้องหมาด้วย ว้า กุ้ยเฟยท่านช่าง <laughs> ดอกอะไรวะน่ะ ทำไมมันต้องมีดอกไม้อยู่บนหัวอย่างนั้นด้วย
好美啊，
งดงามมาก
难怪陛下宠她。
ไม่น่าฝ่าบาทจึงโปรดปราน
若我是男子，
หากข้าเป็นผู้ชาย
我也喜爱这样千娇百媚的女子。
ก็คงตกหลุมรักหญิงรูปงามเช่นนี้เว่ยกุ้ยเฟยตำแหน่งสูงสุดแห่งพระสนมทั้งสี่ ท่าเดินอุ้มหมา ดอกไม้จะใหญ่อะไรขนาดนั้นวะน่ะ อุ้ยสายตาแหมอุ้ย นางร้ายปะนี่ ทำไมสาย
主子，
หน้าหญิง
这些就是今年选入宫的新人们。
นี่คือพวกหน้าใหม่ที่ได้รับคัดเลือกในปีนี้ นั่นมัน ไปสิไปสิ แล้วก็หยิบมาอะไรอ่ะ หมายถึงว่าเช่นนั้น สวยงาม
这是哪位才人呢？
เนี่ยของใครกลิ่นแรงมาก
倒是别致，
ดูเมรักดีค่า
本宫很喜欢。
ชอบมาก
你起来说。
เจ้าลุกขึ้นสิ เฮ้ย เอาละกุ้ยเฟยดูชอบปิ่นปักผมมากท่านจะทำเช่นไร อ้างว่าเป็นของตนเพื่อเอาใจ บอกว่ามันหล่นมาจากแถวข้างหน้า บอกว่า มันเป็นของหลิวซี เรามาดูไทม์ไลน์ก่อนแล้วกัน คือเปิดเข้ามานี่เรามาเป็นชายเหรินนางสนมระดับต่ำนะฮะแล้วเราก็แบบมาเจอเพื่อนสมัยเด็กของเราหลิวซีน้องคนนั้นน่ารักน่ารักอ่ะแล้วทีนี้เหมือนหลิวซีพยายามจะให้ปิ่นปักผมอันนี้กับเราใช่ไหมแลดูยัดเยียดมากเลยเนาะคือปิ่นปักผมอันเนี้ยเป็นแบบสมบัติของแม่นางชิ้นเดียวที่ให้นางเก็บไว้แต่นางยกให้เราง่ายๆเลยเหรอมันแปลกมากเลยนะน่าสงสัยไงแล้วทีนี้กุ้ยเฟยก็มาพอดีปิ่นปักผมก็เลยตกไปอ่ะฮะอันนี้คือไทม์ไลน์ที่ผ่านมาที่เราเล่น ถ้างั้นเราก็มาวิเคราะห์กันหน่อย คือในสมัยนั้นทางวังหลังคนที่จะเข้าไปอยู่ได้นี่จะเป็นคนใส่ซื่อไม่ได้จะเป็นคนที่แบบเร่ร้ายเอาดีเข้าตัวอย่างนั้นหรือเปล่าในสมัยก่อนนะ ถ้าเกิดเข้าไปในยุคสมัยก่อนมันดูจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเราพูดเอาดีเข้าตัวอย่างเดียวอย่างนี้มันจะเป็นการแบบเกิดการหมั่นไส้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน น่าสนใจแต่ถ้าเกิดเราตรงเกินไปนี่มันก็คงจะไม่ดี ส่วนข้อตรงกลางนี่บอกว่ามันหล่นมาจากทางแถวข้างหน้านี่คือเป็นการ เหมือน save ตัวเองปะ ไม่บอกว่าเป็นของเราไม่อ้างว่าเป็นของใคร บอกแค่ว่าหล่นมาจากข้างหน้า ก็ดีนะ หรือจะเลือกข้อนี้ดิ มันก็สมเหตุสมผล แบบปฏิเสธไปเลยอะ เชิงปฏิเสธแบบอ้อมๆหรือว่าข้อนี้ดิ แต่ผมอยากลองพิสูจน์อะไรสักอย่างก่อนนะถ้าเกิดเราอ้างว่าเป็นของเรานี่ผลมันจะเป็นยังไงเราจะแบบพูดเอาดีเข้าตัวเลยได้ไหมหรือว่าต้องแบบ safe safe
เอาแล้วไง
回贵妃，
คุณพระสนมของหม่อมฉันเองเพคะ
这是妾的。这宫外的样式
ลวดลายนอกวังแบบนี้ช่างดูวิเศษจริง
很是别致，可否赠与本宫？
ข้าขอได้หรือไม่
ท่านจะเอาไปทำไรน่ะหือบนหัวท่านก็เยอะแยะแล้วไม่ใช่หรือ เอ๋ย
ตกลงถ้าเกิดตอบตกลงแสดงความเป็นมิตรลังเลบอกว่าไม่ใช่ของตัวเองอันนี้เท่ากับโกหกและไม่ดี ปฏิเสธทองคำ <laughs> แต่เราก็โกหกเลยนะแต่เราเกิดบอก เราก็โกหกแต่แรกก็ดีกว่าปฏิเสธทองคำอาจทำให้ผิวหมองคล้ำ นางอยากได้ก็ต้องให้แหละมั้งเอาเถอะ หรือปฏิเสธไป ไม่ได้ก็นางใส่ทองเต็มหัวขนาดนี้ดูดิ อ่ะแสดงความเป็นมิตรตอบตกลงไป
พระสนมทรงชอบ
能得贵妃喜欢，是妾的福分。
ถือเป็นเกียรติเพคะนี่เป็นเพียงปิ่นปักผมหากว่าเป็นชีวิตของเจ้า
别说是一个小小的钿花，就算是你的性命，也在所不惜呢。
เจ้าก็จะสละอย่างนั้นเหรอ
เอาผู้ว่าสั้นล่ะ
贵妃，
เสียสละชีวิตได้เหรอ
本宫不过是开了一个小玩笑，
เรียนข้าแค่หยอกเล่น
瞧瞧你，
ดูเจ้าสิ
怎么脸都吓白了？
หวาดกลัวจนหน้าซีดหมดแล้ว
这牡丹最是衬美人，
โบตันเหมาะกับผู้เลอโฉม
若是额前以牡丹为画，才可称为绝代佳人。杜若。
หากวาดไว้บนหน้าผาก เดี๋ยวมึงทำอะไร วาด เอาพู่กันมาวาดอย่างเงี้ยเหรอ
来人呐，
เว้ย
带下去。
เดี๋ยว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 กูทำอะไรผิดเนี่ย
贵妃，我到底做错了什么？
เอาอีนี่
贵妃最爱的便是牡丹，
พระสนมโปรดดอกโบตันยิ่งกว่าสิ่งใดไม่มีผู้ใดในวังนี้กล้าใส่
这后宫之中也绝无第二人敢戴。你倒好，
แต่เจ้า
不过小小的才人，竟敢以下犯上，
ใช้ผู้ต่ำต้อย กับกล้ารำเส้น
还不快拖下去！
พานางออกไปเดี๋ยวนี้
我冤枉啊！我无知，
<laughs> หายแล้ว
贵妃饶命！
เว้ย เอามึงไม่ได้เอาพู่กันมาขีดเหรอมึงเอามาอย่างนี้เลยเหรอ บ้าจริง โอ้โหตาเลือนแล้วมึงเอ้ย แม่ ของฉัน <laughs> เว่ยกู้เฟยตั้งใจจะแสดงอำนาจให้เรานางสนมหน้าใหม่ได้รู้ซึ้ง ต้องมีใครสักคนตกเป็นเหยื่อและท่านก็คือผู้นั้นบ้าเอ้ย ฟังเลย
หลิวซี่เนาะหลิวซี่เฮ้ย
胡姐姐，
พี่อูไม่อยากเชื่อเลยว่าท่านจะไม่เคยทรยศข้า
没想到你到死都没有出卖我，希儿好感动。
แม้ในความตายก็ตามข้ารู้สึกซาบซึ้งใจมาก หรือว่าหลิวซีมันจะรู้อยู่แล้วว่า พระนางนี่ชอบดอกโบตันอยู่แล้วเขาห้ามกันในวัง แล้วนางก็เลยแบบยัดเยียดให้เรา ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็สมเหตุสมผลที่แบบเหมือนนางยัดเยียดของมาให้เราเลยนะ
ลองอีกครั้งไป
น่ากลัวจังอะ
เอาละอ้างว่าเป็นของตนเพื่อเอาใจใช้ไม่ได้เพราะเรารู้แล้วว่าความจริงนางเป็นคนเล่แค่ไหนนะผู้เฟยคนนี้เห็นหน้าสวยๆงามบาดใจขนาดนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะร้ายกาจถึงเพียงนี้ เอาล่ะแต่เราขอยึดคติว่าเราจะไม่ซื่อตรงขนาดนั้นเพราะว่าในสมัยนั้นมัน ใช้คำว่าซื่อตรงไม่ได้เลย อยู่ไม่ได้ ในวังหลวง พวกเราก็ดูหนังจีนมาเยอะเหมือนกันดังนั้นก็มีเหลือแค่คำตอบเดียวว่าเป็นบอกว่าหล่นมาจากแถวข้างหน้า
เป็นคำตอบที่เซฟสุดๆเลยคำตอบเนี้ยเริ่ม
回贵妃，这似乎
คุณพระสนมหม่อมฉันคิดว่า
是走在前面的姐姐们掉落的。哦，
มันหล่นมาจากแถวข้างหน้า โอ้
这个小玩意儿是谁的？
เครื่องประดับนี่เป็นของใคร
本宫着实喜欢，
ข้าชอบมันมาก
若是愿意相赠，
มอบมันให้ข้า
自然重重有赏。
ข้าจะตอบแทนให้อย่างดี ยิ้มยิ้มยิ้ม
贵妃，这牡丹电花是妾的，
คุณกระหม่อมของหม่อมฉันเองเพคะเฮ้ยน้องคนนี้ ตายครับคุณน้อง
当真是你的？是，
เจียงไฉเหรินบุตรีของรองเจ้ากรมราชเลขานุการ
是妾身的。
อุ้ยทำไมทำหน้านิ่วขนาดนั้นนะหลิวซี
果然是个美人胚子。
ทำออกมาสวยงาม จริง
谢贵妃夸奖。
ขอบพระทัยเพคะดอกบัวจันเหมาะกับผู้เลอโฉม
这牡丹最是衬美人，
อ้าว
若是额前以牡丹为画，
หากวาดไว้บนหน้าผาก
才可称为绝代佳人。
เจ้าจะต้องงดงามที่สุดเป็นแน่ตู้รั่วจัดการสิเอาแบบเมื่อกี้เลยนะ
杜若，
ขอแบบเน้นๆนะ
来人呐，
ทหาร
带下去。
เอาตัวนางไป ฮะ
<laughs> ไม่ใช่เราโดนแล้วแต่เป็นคนอื่นที่โดน
贵妃最爱的便是牡丹，这后宫之中也绝无第二人敢戴。你倒好，不过小小的才人，竟敢以下犯上。
เอาละ เอาละ คำเดิม
好了，玉兔也玩累了，
แล้วตัวโปรดของกูโอ้โห
回吧。
是。
ที่หมามียศศักดิ์มากกว่าใช้เลยนี่เออเนี่ย อ๋อแน่สิเพราะเป็นหมาสัตว์เลี้ยงของกุ้ยเฟยบ้าจริง มองแรงเลยรู้แล้วสินะ
ว่าหลิวซีอ่ะคบไม่ได้ มองเลยมองเลยณอารามวัดแห่งหนึ่ง
<coughs> ข้าขอซิปหน่อยนะชิบชับชิบชับ
哦，这么快就有行动了，他还真是心急啊。
นางเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว ช่างใจร้อนเสียจริงแม่นางคนนี้
无论今日是否有新人犯错，贵妃都会选出一人来严惩。
วันนี้ไม่ว่าผู้ใดจะทำผิดหรือไม่ กุ้ยเฟยก็จะเลือกคนมาลงโทษอยู่ดี
此举
ทำเช่นนี้
是为了在新人面前立威。
ก็เพื่อแสดงให้พวกหน้าใหม่รู้ว่าใครคือนาย
既然他想立威，
ในเมื่ออยากแสดงอำนาจนักแล้วก็ข้าจะช่วยให้นางเสียหน่อย
本宫就帮他一把。
อุยะ
都随我进来吧，
ทุกคนตามข้ามา
跟我来看看你们以后住的寝房。
มาดูเรือนพัก
刚才真是吓死人了，
เมื่อกี้นี้น่ากลัวจัง
还敢动？
ชู่เลิกพูดเถอะนะจากนี้ไปนี่คือบ้านของพวกเจ้า
今后你们就住在此处。这马房似的破地方怎么住啊？
ซ้ำๆแล้วก็คอกม้าจะอยู่ได้อย่างไร
หยินชัยเหรินลูกพี่ลูกน้องของหยินเซียนเฟย
我表姐可是贤妃，你们就如此敷衍我的吗？
จะปฏิบัติข้าเช่นนี้หรือพระสนมกุ้ยเฟยสั่งให้พวกเจ้าอยู่ที่นี่หากมีปัญหาไปทูลพระสนม
新人居于此处是贵妃的意思，若有异议，大可以让贵妃给你安排更好的去处。
ให้ทรงจัดที่ที่ดีกว่านี้เซ ดูสิมันทำข้าไม่เข้าวังแล้วปล่อย ปล่อยข้านะ ข้าจะกลับบ้าน
วิอย่าว่านะเชือดไก่ให้ลิงดูเหรอ
โอ้โห ข้าไม่เข้าวังแล้วข้าจะกลับบ้าน โอ้โหหน้าผาก ความสแตมไงล่ะน้อง นางไม่อาจอยู่ที่นี่ได้แล้วส่งนางไปสารามหนิงอิงร่างตัวนางไป
这里怕是没法留他，送去宁阁，带下去。你们也都看到了，
พวกเจ้าคงเห็นบทเรียนแล้วสินะ
希望你们大家牢记一点，
วังหลวงต่างกับโลกภายนอกก้าวผิดครั้งเดียวก็จบเห
宫里不比别处，若是行差踏错，招来
若当时
ถ้าตอนนั้นข้า
恶运，
收下了那枚
รับพิมพ์ปัก
我是
电话，
ผมไว้
救不了你。
ข้าคงไม่รอดแน่
如今的江才人
ข้าจะลงเอยแบบเจียงไฉเหลินหรือ
这叶庭宫
会是个怎么
เปล่านะ
的寝房两人一
下场？
โอ้ยน้องไม่ทันแล้วลงเอยไปแล้วจ้า
间，你们自行安排。
ไปเลือกเรือนของเจ้าซะ เช่นนั้น
那我先选吧，
ข้าคงเลือกคนแรก ไม่เอาเรือนนี้
我才不要这间，
ข้าเอาเรือนนี้
我要这间。嗯。
อืม เจ้าเป็นใครถึงประกาศเรือนแรก เจ้าอยากได้เรือนนี้ไหม
我觉得那间风水应该
吴姐姐，
ท่านพี่อู
去看看。
我们一起住吧。
พวกเราอยู่ด้วยกันดีไหม
这个
สิ่งนี้
就作为见面礼赠予姐姐吧，我替姐姐带上。
เอาไว้เป็นของขวัญเถอะ ให้ข้าใส่ให้นะท่านพี่
姐姐，
นี่ไงภาพย้อนเลยไงล่ะ
吴姐姐，你在想什么？
ท่านพี่อูคิดอะไรอยู่เหรอ
我在想，
ข้ากำลังคิดอยู่ว่าเจียงชัยเหลินนางไม่ได้ทำอะไรผิด
江才人，他并没做错什么。
ใครๆก็รู้ว่ากุ้ยเฟยหลงไหลดอกโบตันแต่นางลนหาที่
谁不知道贵妃喜欢牡丹，不过是她咎由自取，自寻死路罢了。
และขุดหลุมฝังตัวเอง
你知道贵妃喜欢牡丹？
เจ้ารู้ว่ากุ้ยเฟยชอบอะไรใช่ไหมดูสิ
如今大家不是都知道了吗？
ตอนนี้ใครๆก็คงรู้แล้ว
我问的是你是否早已知晓。
เจ้ารู้เรื่องนี้มานานแล้วใช่ไหมตอบมา
吴姐姐，
ท่านพี่อู
你这话是什么意思？
ข้าไม่รู้ว่าท่านพูดอะไรอ่ะ
这是希儿对你的一番心意，
ข้าแค่แสดงความเป็นห่วงเฉยๆ
怎会是刻意害你呢？
ข้าไม่ได้คิดทำร้ายท่านเลยนะ บอกตามตรง ผมไม่ค่อยไว้ใจนางสักเท่าไหร่ หรือซี่คนนี้ ถึงหน้าตาเธอจะแบบ น่ารักจิ้มลิ้มขนาดไหนอะนะ ผมก็รู้สึกจะไว้ใจไม่ค่อยได้ โอ๊ยจะบ้าเอ้ยแต่นางน่ารักมาก หรือเราควรใช้โอกาสนาง ให้โอกาสนางดีไหม เราอาจจะคิดมากไป นั้นผมขอให้โอกาสนางสักหน่อยนะ โอเค เรา ผมขอให้โอกาสนางสักหน่อยนะ สักอีกรอบหนึ่ง
希儿，对不起，
เสี่ย ข้าขอโทษ
是我多心了，
ข้าระแวงมากไปหน่อย
我不该怀疑你的。
ข้าไม่ควรสงสัยเจ้าเลย
吴姐姐，
ท่านพี่อู
任何人都可以怀疑我，
ข้าจะสงสัยข้าก็ได้นะ
唯独你不可以。
ใครก็ได้ยกเว้นท่านน่ะ
嗯。
房间快要被选完了，
จะไม่เหลือที่ให้เลือกแล้ว
我们快去挑件心仪的吧。
รีบเลือกสักเรือนที่ชอบดีกว่านะ โอ้โหแหม่น้ำตาคอเบ้า เจอแบบนี้ไปใจอ่อนดีครับ
หลิวซีชวนท่านไปอยู่ด้วย ท่านจะตัดสินใจอย่างไร อ่า น้ำตาไหลเหรอ ลองอยู่กับน้องก็ได้วะ ไป
嗯。
เราอาจจะเข้าใจผิดเองไง
ดูสิ ไว้ใจได้ปะวะเนี่ย ครึ่งเดือนต่อมา 15 วันอะนะ อ้าว กินน้ำชาไปดิ ซืบแซ่บหลาย หือ
เว้ย
เอาแล้วไง
อย่าพิษเด้อ
ฮะ
แย่แล้ว
别人呢？
วิดูนางยิ้มสิ
来人呐！五姐姐晕倒了！来人呐！五姐姐，你的债也算是还清了。
อะไรวะ ใจของท่านล้มเหลวเพราะความเครียด อ๋อหลวงกูแดกยาพิษไอ้เหี้ย
ทุกคนรู้ว่าหลิวซีกับท่านสนิทกันจึงไม่มีใครสงสัยนาง พวกเขาต่างสงสารชีวิตของท่าน สงสารอะไรวะ กินยาพิษกูไม่ได้ตายเพราะความเครียดปะ โอ้โห ฉุนเว้ย ฉันอุตส่าห์ไว้ใจเธอหลิวซี ทำก็ได้ลงคอนะ หน้าใสๆแต่ไร้กาจ ฉันไม่อยากฟังคำพูดของเธอเลยสักนิด ไปดีกว่า ต่อ ชิ เริ่มจากตรงนี้ โอเค ยังไม่ได้พูดเลยว่าเจ้าทำร้ายข้าน่ะ เอาวันนี้แหละ
我有说过你是刻意害我吗？
ข้ายังไม่ได้พูดเลยนะ ว่าเจ้าทำร้ายข้าน่ะ
刘熙，
หลิวซี
我们自幼相识，
เราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเด็ก
你绝非冷血之人。
เจ้าไม่ใช่คนไร้หัวใจ
可方才江才人被扔在我们面前，
แต่ตอนที่เจียงเฉินเหลินถูกพาตัวมา
你神色如常，
เจ้ากลับไม่ตกใจเลยสักนิด
仿佛早就料到会发生这一切。
ราวกับว่ารู้อยู่แล้วอ่ะ
刘熙，
หลิวซี
我真能信你吗？
ข้าจะไว้ใจเจ้าได้จริงเหรอ
吴姐姐，你变了，
พี่อูเปลี่ยนไปอ่ะ
亏希儿还一直记挂着你这个好姐妹。信不信由你，
ข้าคิดถึงท่านมาตลอดนะ ไม่เชื่อก็ตามใจ
清者自清。
แต่ข้าบริสุทธิ์ <laughs> เสียใจ อีดูท่าน
他随便几句话就让江才人遭了殃，
คำพูดของนางทำให้เจียงไฉเหลินต้องลำบากอะนะ
我们还是小心点吧。
อย่าไปยุ่งกับนางเลย
喂，
นี่
哭什么哭？
เจ้าร้องไห้ทำไมอ่ะ
为那种人哭不值得。
นางไม่คู่ควรกับน้ำตาของเจ้าอ่ะนะ
我选了一个最为宽敞的房间，
ข้าเลือกเรือนใหญ่ที่สุดให้เจ้าและมาอยู่กับข้าสิ
你来与我同住吧。
ฮ่าฮ่า ดึงดูดพวกเดียวกันสินะ อยู่กันไปเลย อยู่กันสบายใจ
不好意思，我这里有人了，我可不想做第二个江才。
ขอโทษนะเต็มแล้วล่ะ ข้าไม่อยากจบเพลงเหมือนเจียงเฉลิน
别看了，这里没位置，把刘才人都欺负哭了，谁敢跟他住？
ไม่เหลือที่หวังแล้ว นางทำหลิวเฉินร้องไห้นะใครจะไปอยู่กับนางเล่า
你们看那间房，
ดูเรื่องนั้นสิ
全是江才人的血手印，好生吓人啊！
เลือดของเจียงเฉินเปื้อนเต็มพื้นเลยน่าขนลุกสู้เลยนะ
千万不要住这里。
หวังว่าเจ้าจะไม่ได้อยู่ที่นั่นนะ อ๋อ คือเหลือเรือนหลังเดียว ที่มันไม่มีคนอยู่ เพราะว่าเรือนหลังนั้นข้างหน้าประตูมีรอยเปื้อนเลือดของ คนที่โดนเชือดไก่ให้ลิงดูใช่ไหม บอกตามตรงเลยนะว่า ถ้าเกิดให้เลือก พยายามผูกมิตรดีกว่า เราจะไม่ไปอยู่เรือนที่มีรอยเลือดคนเดียว ไม่นั้น โดนอีเจ้าหลิวซี เชือดคอแน่ ไม่ดีเท่าไหร่ นั้นเราต้องพยายามผูกมิตร เผื่อจะมีคนสักคนหนึ่งให้เราเข้าไปอยู่ด้วย เราจะได้ปลอดภัย เพราะว่ามีเพื่อนอยู่ โอเค เอาตามนั้นแล้วกัน นี่ไง ฉันรู้ทันเธอแล้วหลิวซี เธอจะมาจัดการเราไม่ได้อะนะ <laughs> ฉันขอผูกมิตร เลย
我可以和你一起住吗？
ข้าอยู่กับเจ้าได้ไหม
我胆子小，
ข้าขี้กลัวนะเจ้าอย่าอยู่ที่นี่ดีกว่านะ
你还是不要住这儿了，不好意思啊。
ขอโทษนะ
先是江才人，又是刘才人，
ตอนแรกก็เจียงเฉินตอนนี้ก็หลิวไฉเหลิน
还是离他远点好。
ข้าไม่อยู่กับนางดีกว่า <laughs>
这位妹妹，我们住一套吧。
อุ้ยน้องหญิงมาอยู่กับข้าไหม
不过我选到的那套有些小，
เดี๋ยวข้าไหมอุ้ยน่ารักจังเลยอุ้ย <coughs> น่ารักจังเลยนะ
他们都不愿与我同住，
คลิปลุก ทุกคนต่างหลบเลี่ยงข้า
你为何？
ทำไมถึง
我
สวี
ข้า
看得出
ฮุย
มองออกนะ
你是个
ลูกสาวของสวี
เจ้าเป็นคนที่
率直真实的姑娘，
หัวกง
จริงใจและซื่อสัตย์
为何不愿与你同住？
ข้าอยากอยู่กับเจ้า มีคนรู้
你们怎么还不去收拾？
ทำไมเจ้ายังไม่ไปจัดเข้าของอีก
明晚就是花朝夜宴，
งานเลี้ยงบุปผาสะพรั่งในวันพรุ่งนี้
陛下和众妃都会在场。
ฝ่าบาทและเหล่าสนมจะเข้าร่วมงานพวกเจ้าจะได้เข้าเฝ้า
这是你们第一次面圣，能否崭露头角，就看你们自己了。
จะได้เฉิดฉายได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าเองกันนะ
走吧，
ไปกันเถอะ
一定要好好学习。
โอ้โห ได้เพื่อนแล้ว
今日发生的一切让我骇然，
วันนี้มีแต่เรื่องน่าตกใจ
希儿究竟为何会变成如今这样？
เกิดอะไรขึ้นกับซีเอ๋อกันนะ
或许姨母杨淑妃
ท่านป้าหยางซูเฟย
会是我在这宫里唯一的依靠。
อาจเป็นคนเดียวที่ข้าไว้ใจได้
明日便要面见圣上了，
พรุ่งนี้ข้าจะต้องเข้าเฝ้าฝ่าบาท
不知会是怎样的景象。
อะไรจะเกิดขึ้นกันนะ มันน่าสงสัยจริงๆกลางคืนละ อะไรนะ
นี่ไง อุ้ย
โอ้มาอย่างนี้เหรอวะ
เอาละถ้าเราเลือกเรือนเดียวนี่คือเราโดนกระซวกไส้แน่เลยเนี่ยตายเถอะ
ดีนะเนี่ยที่เรารู้ตัวทันนะ รู้ตัวทันจริงป่าวะ <laughs> เอาเป็นว่าเรารู้ตัวว่าลิวเซียจะต้องแบบเข้ามาจัดการเราถ้าเกิดเรานอนคนเดียว ถือว่ารู้ตัวนะ <laughs> โอเค เรามาดูสรุปตอนสุดท้ายกันดีกว่า ตอนที่1วังหลังแห่งการกลืนกิน อ๋อ ท่านในสายตาผู้อื่น หลิวซีพี่อยู่รู้ไหมข้าเข้าวังหลวงตามท่านเว่ยกู้เฟยหลานสาวของซู่เฟยหรือนางโชคดีมากแต่น่าเสียดายที่ไม่โดนดอกโบตัน ซานกง ด้วยประสบการณ์จากอายุงานนับหลายปีข้าขอเดิมพันกับอูไช่เหรินในหมู่นางสนมหน้าใหม่ อูไช่เหรินนี่คือตัวเรา โอเค เข้าใจละ โอเค ก็จบไปแล้วครับสำหรับฮ่องเต้หญิงฟ้าลิขิตตอนที่1วังหลังแห่งการกลืนกิน <laughs> เป็นไงบ้างครับ เพื่อนๆเดาทางถูกไหมว่าเราควรตอบคำถามอะไรแบบไหน เอาไว้มาต่อกับตอนที่2ดีกว่าว่าจะเป็นแบบไหน เอาไว้เจอกันใหม่วันหลังครับ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย